โอ้นี่เนาะ
ขายนี่มันก็ หวยมันได้แสนกว่าบาทได้รวมมันคนมันหมด
บ่ทั้งหมดนี่ทั
แม่น้
งไอ้
ปีหนึ่งตกเป็น เก็บแสนเลย
บีหนึ่งอ่ะ
ปีหนึ่งเก็บขายหมดเลยกล้วยแน่ปีมันแน่ บักฮุงแน่สินะ
ครับ
อันตะไคร่แน่
เป็นแสนเลยติ
ได้เป็นแสนเนี่ย ขึ้นมาพี่บ้านขึ้นภูเขาบ้าน
ขึ้นภูเขา
แม่น
นี่ภูเขานี่ได้ปลูกทุเรียนนะพอนี่
ปลูกอยู่มันตายนี่
บ่คือดินมันลึกหรือเปล่าฮะ
มันน้ำบ่ถึง
น้ำบ่ถึง
น้ำบ่ถึงน้ำบ่ถึง
โอ้นี่ครับขึ้นมา
เห็นวิวงามเลย
โอ้เนาะ อันนี้สร้างให้เขาเฮ็ดหรือว่าไงครับนี่
สั่งเขาเฮ็ดจังได๋ภูเขา
อยากได้ภูเขา โอ้เดี๋ยวเบิ่งไปเห็นเบิ่งเนาะ
เดี๋ยวภูเขาสองหน่วย
ต่อไป ต่อไปนี่ต้นกล้วยออกมีแต่ต้นทุเรียนเนาะ
แม่ไม่
งามคักเลยเนาะครับ
มันสิไปจะเบิ่งมา ก็เริ่มต้นคิดว่าอยากเฮ็ดอยากปลูกเด้มันจังเฮ็ดได้ ต้องมีใจนำเด้ ถ้าบ่มีใจก็เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดข้างๆคาๆมันก็เฮ็ดบ่ได้มันบ่ใหญ่
ครับ
แม่นบ่ใหญ่
ก็คือเขาลงมือขุดแล้วเขาต้อง
แม่นลงมือขุดแล้วเขาต้องเฮ็ดให้มันได้นะ
ครับผม
มาเบิ่งโคกหนองนาว่ะ
อันนี้เป็นโคกหนองนา
นี่โคกหนองนา
อันนี้ขุดหรือโครงการครับพ่อ
โครงการโคกหนองนาเนี่ย
โครงการปลูกใส่กันเลยเนาะ
แม่น แม่นขุดใส่กันเลย
โอ้
ห้อมใส่กัน
ครับผม
ตัวนี้เลิก3 เมตรกว่าเพิ่นเลย
ว้า
คลองใส่ไก่ไปเลยมีสาเลยสาสองหน่วย
สระสองหน่วย
แม่น
อันนี้ก็ปลูกทุเรียนไว้แล้ว
ปลูกทุเรียนไปแล้ว
แล้วกล้วยได้ขายไหมพ่อนี่
ขายคู่มือ
ขายเรื่อยบ่
แม่นขายคู่มือ
ใครได้อยากได้ก็มาติดต่อเอาเนาะ
แม่น
ครับผมโอ้
นี่ก็ปลูกปีกาย 7-8 เดือนแล้วมั้ง
โอ้เดี๋ยวกันใหญ่ตัวนี้นะพ่อเนาะ
แม่น ขุดแล้วก็เดือนหนึ่ง2 เดือนก็เอามาปลูกเลยนะ
ปลูกใส่ดินจังซี่หรือเขาบ่ได้เตรียมดินเตรียมหยังบ่พ่อ
บ่ปลูกเลย
ปลูกเลย
ปลูกเลย
ก็ดูแลเอา
ดูแลเอาบัด
โอ้เนาะ สุดยอดสุดยอด
นางดีเด้อระวังเด้อ
5 ปี 5 ปีมีหน่วย
แม่น
นอนกินแล้วบัดนี้เนาะ
นอนกินแล้วบัด
<laughs> ขาทุเรียนออก
แม่น
ปลูกเทื่อเดียว
มันหลายๆมันก็สิเป็นเกิดไปบ่ทั่วเลยม่วนดึงสายยางเอาหด2-3ต้น มันก็ปลูกบักฮุงแซ่บ
บักฮุงหน่วยงามๆนี่พันธุ์หยังพอนี่
ไอ้ หยัง พันธุ์หยังเขา
พันธุ์เอาไปตำเนี่ยเนาะ
แม่นพันธุ์ที่เขาขาย ไปตำ
โอ้นี่อันนี้ก็ เราพ่อก็เก็บแม่เก็บเอาไปขายเรื่อยๆโอ้นี่เนาะ
แม่น ขายนี่มันก็ หวยมันได้แสนกว่าบาทได้รวมมันคนมันหมด
บ่ทั้งหมดนี่ทั้ง
แม่น
ทั้งไอ้
ปีหนึ่งตกเป็น เก็บแสนเลย
บีหนึ่งอ่ะ
ปีหนึ่งเก็บขายหมดเลยกล้วยแน่ปีมันแน่ บักฮุงแน่สินะ
ครับ
อันตะไคร่แน่
เป็นแสนเลยติ
ได้เป็นแสนเนี่ย
โอ้เนาะ
แม่น เขาก็เก็บแต่มันเงินมันเป็นก้อน
ครับมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น 100 200ก็ไว้ใส่เรื่อยๆเนาะพ่อเนาะ
แม่น อาทิตย์ละ1,000ได้อยู่อาทิตย์ละ1,000กว่าบาท
อาทิตย์ละ1,000 กว่าบาท
แม่น
โอ้โหก็ได้หลายอยู่เนี่ยพ่อเนาะ
แม่น
พูดถึงก็ขอให้มีเงินเขา
มะฮุ่งนี่ขั้นช่วงเขาบ่ซื้อเขาก็เก็บไปต้มให้หมู
ครับก็เลี้ยงหมูน้ำ
เลี้ยงหมูนำเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไป
เลี้ยงโอ้ ก็เลี้ยงทุกอย่างก็คือเอาของที่มีอยู่
แม่น นี่ แม่น
ในโคกหนองนาเฮานี่เนาะ
แม่นมันนี่ก็เขาแจกกันมันโครงการเขาแจก ปลูกปีไก่
โอ้ต้นใหญ่ดีเนาะ
สมโอ
โอ้ดินมันดีเนี่ยพ่อเป็นน้ำดินบ่
ดินมัน แม่เป็นน้ำดินเป็นน้ำดิน
เป็นน้ำดิน
แม่ตัวนี้มันดินถ้ำนะ
โอ้
หินอยู่ตื้น
นี่อู้ บักฮุงมามีแต่ นี่มีปลูกจังไหนก็ขึ้นเนาะปลูกหยังก็งามเนาะ
แม่น แม่น
ว่าอยู่นะเมืองภูเขาไฟอยู่เนาะ
แม่ มันดกเทบ่หง
อุบล
เก็บไปต้มหมูก็ มันเหลือเก็บต้มหมูแล้วมันแต่เป็นน้ำตำเลย
ครับโอ้ ไปพาไปเบิ้งครับโคกหนองนาของ
นี่มันโอ้
คุณพ่อมานพครับ
แม่งกิน
โอ้ถ้าบ่เบิ้งมันก็บ่ได้กินมันแล้วเนาะ
บ่นี่หมดมันอยู่ไกลบ่ค่อยเลยมาเบิ่ง
อ๋อ
นี่สาวหน่วยที่สองมันตัวนี้
ครับอู้นี่ก็เลี้ยงปลาบ่นี่
ตัวนี้เลี้ยงกุ้ง เลี้ยงกุ้ง
เลี้ยงกุ้ง
แม่
กุ้งยังครับนี่
กุ้งกำๆนะกุ้งซับใหญ่ๆนะ
กุ้งก้ามกรามโอ้ที่เอา
กุ้งแม่น้ำ
ไว้ย่างกินนี่เนาะ
แม่
หลายบ่ครับนี่พ่อ
ก็ปล่อยได้400-500 ตัวนี่ละมันไม่เงินซื้อยังวะ
ก็เอาให้เขาขยายพันธุ์เอาเองเนาะพ่อเนาะ
แม่
แต่มีปลาอย่างบ่
มีปลานิ่นน้ำ
มีปลานิ่น แต่ว่า
ปลานิ่น
มันก็ ถือว่า ปลานิ่นมันปลากินพืชเนาะ
แม่ บอกว่าสิซื้อยังไงก็บ่เลยพอสิได้ซื้อ <coughs> บ่ได้ซื้อมาปล่อยผัด ร้านเพิ่นแอวกินตัวใหญ่แล้วเอามากินมาย่างกินเบิด
ครับ <laughs>
<laughs> มาปลูกปีมาปลูกได้6-7 เดือนแล้วมัน
อืม
ดูแลบ่ทั่วถึงคนผู้เดียวเนาะมึงอยากมึงหุ่นเด้อ
ครับ เบิ่งผู้เดียวเนาะ
แม่น
โอ้พุ่นน่ะเพิ่งถึงโคก
ก็เดี๋ยวผู้เขาสองหน่วย
เดี๋ยวภูเขาสองหน่วย
แม่นแล้วก็ปลูกกันนี่จ้ะนี่ ไอ้กระท่อมไปนำ10
อืม
กว่าต้นอยู่นี่
อืม โคกหนองนา
แม่น
จักเดือนเกาะพอ
มันสิปีแล้วบ่
ปีเนาะ
ขุดปีกาย
โอ้ปีหนึ่งก็โอ้
ขุดปีกาย
อันนี้บ่แม่นปลาได้เนี่ยปลาเงินตัวนี้นะพ่อเนาะ
ปีหนึ่ง ปลาเงิน
บ่แม่นว่ามันหกเพราะว่า หญ้า มันเป็นปลาเงินนะครับนี่ตะไคร้เห็นบ่พ่อ
บ่ แม่น ตะไคร้มันทันได้ออกอยู่
โอ้มีคนติดต่อมารับซื้อยังครับบ่นี่
เขาว่างก่อน แม่เขามาเขาบ่ทันว่างไงเขาจะมาเอา
โอ้
แต่ว่าเขาต้องขุดให้เขานะเฮ็ดให้เขา
ครับโอ้
มื้อละ100 กว่าโลจังซี่นะมื้อละ100 200โล
อืม นี่ครับปลูกตะไคร้ครับ เงินด้วยนี่ครับบ่แม่นปลาเด้อครับนี่
โลละ6 บาท5 บาท6 บาท
อืม
ขึ้นมาพี่บาทขึ้นภูเขาบาท
ขึ้นภูเขา
แม่
นี่ในภูเขานี่ได้ปลูก ได้ปลูกทุเรียนนะพ่อเนี่ย
ปลูกอยู่มันตายนี่
บ่คือดินมันลึกหรือเปล่าฮะ
มันน้ำบ่ถึง
น้ำบ่ถึง
น้ำบ่ถึงน้ำบ่ถึง
โอ้นี่ครับขึ้นมา
เห็นวิวงามเลย
โอ้เนาะ อันนี้สร้างให้เขาเฮ็ดหรือว่าไงครับนี่
สั่งเขาเฮ็ดจังได๋ภูเขา
อยากได้ภูเขา โอ้เดี๋ยวเบิ่งไปเห็นเบิ่งเนาะ
เดี๋ ยวภูเขาสองหน่วย
อู้ต่อไปนี่ต้นกล้วยออกมีแต่ต้นทุเรียนเนาะ
แม่ไม่ได้ทุเรียนมันสิยังสิไปจะเบิ่งมา
งามคักเลยเนาะครับ นี่ โอ้เขาทาเนี่ย นี่ครับ
นี่ส่วนมันหดน้ำบ่ถึง
นี่
มันยังบ่ตาย
อันนี้มีแต่เงินนี่เนาะ
แม่ มันปลาหลายแล้วหมดเนี่ย
ตะไคร้
ปล่อยปลาเป็นหมื่นได้เนี่ย
ในนี่ในคลองนี่บ่ครับ
แม่ ในคลอง
ปลาเป็นหมื่นเลยติ
แม่เดี๋ยวนี้แห่งหลายลูกมันออกมา
ครับอู้มัน สูงปานนี้มันสิออกไปทางใดเนาะ <laughs>
ออกบอกบ่ได้แล้ว
ออกบ่ได้เลยเนาะ
แต่ปลาคอมาได้เด้ ปลาคอมาได้
ประคองมาได้
มาเลย
เห็นออกไปบ่ได้แล้ว พอมันต่ำ
แม่ มันมาเอาตัวกล้วยเด้บ่เมียนให้เด้ลูกก็ได้
<laughs> โอ้บรรยากาศสุดยอดครับ
มาเทียเทียงหน่อยนี่จ้ะล่ะ
แต่ก่อนน่ะ
มาเทียเทียงหน่อยนี่ละเป็นนาก่อน
ครับ โอ้ก็เย็นดีเลยแหละเนาะ
แม่นพอเดี๋ยวมานั่งชมวิวอยู่นี่
ครับ โอ้อยากได้ภูเขา
สั่งพิเศษนะ
<laughs> สั่งวิเศษเลยที่
สั่งพิเศษเดี๋ยวสองหน่วย
ครับ
หนึ่ง
โอ้เฮ็ดมันเป็นภูเขา
แม่น
แสดงว่าขุดลึกเติบเลยเนาะ
คุณเลือกเติบเนาะเป็น3
ครับ
เมตรกว่า มัน3 ไร่พื้นที่3 ไร่อันโคกหนองนา
สามไรเฮ็ดโคกหนองนา
แม่น
อันนี้ตะข้อมีลูกไว้เด้อพ่อ
มันบ่เป็นหน่วยเลย
บ่เป็นหน่วยบ่
แม่นบ่ค่อยเป็นหน่วยเสีย ปลูกซ้ำไปเบิดน่ะกล้วยอ้อย
ครับผม โอ้อันนี้ก็เฮ็ดผู้เดียวเลยติพ่อนี่
แม่น
ค่อยๆเฮ็ดไป
ค่อยเฮ็ดไปปลูกมื้อละเล็กละน้อยไปคือกล้วยก็ปลูกมื้อละ4-5 ต้น มื้อนี้ดูก็10 ต้น20 ต้นมาซั่นเด้
ครับแซมกันไปเนาะ
แข่งกันไป
โอ้นี่เนาะต้นกล้วยลำใหญ่ๆโอ้
ลูกก็มีหน้าที่มาตัดไปขายเท่านั้น
ครับ <laughs> หน้าที่พ่อคือปลูก
ปลูกอย่างเดียว
กับดูแล หน้าที่แม่คือตัดไปขาย
จะไปขายอย่างเดียว
เอาเงินใส่บ่นี่
เงินแม่เงินแม่
เงินแม่ <laughs>
นี่ว่าที่บ้านนอกดาวอยู่นี่นี่บ่เสา พ่อเฮ็ดนี่โรงกาแฟนี่แน่พ่อห้าม
โอ้โครงการ
โครงการ
เฮ็ดโรงกาแฟอยู่นี่
แม่เขาก็สิมาเที่ยวมาหยังก็สิมีกาแฟกินนำนะ
โอ้ครับ อันนี้ลูก ยังสับปะรดไอ้ยังก็
ไอ้เสาวรส
เสาวรส
หวานหอมเลย
หวานหอม
แม่แซ่บอยู่ด้วยตัวนี้
อืม
มันเริ่มที่บ่ายแล้ว
ครับเริ่มสิสุกแล้วเนาะโอ้นี่วะ
แม่น ทุกละทุกรุ่นแล้ว
น้ำเสาวรส
ลูกหลานมาเก็บกิน
ครับผมอันนี้แล้วข้างล่างเป็นอย่างพอนี่
ข้างล่างเบี้ยหมาก
เบี้ยหมาก
แม่น
โอ้เบี้ยหมากขายยังไงครับนี่
ขายต้น15 บาท
ต้นละ15 บาท
แม่น
เพาะเองบ่
เพาะเอง
โอ้ ผู้ใดมารับซื้อกับมาซื้อนี่ได้
แม่น
ต้นละ15 บาท
แม่นที่
ส่งเคอรี่พ่อนี่
ส่ง
เคอรี่ก็ส่ง
เคอรี่ก็ส่ง
ส่งออนไลน์พ่อมั้ยบ่นี่
แม่น
ผู้ใดสั่งซื้อก็มาซื้อได้เลย
แม่น
ติดต่อได้เนาะพ่อเนาะ
ติดต่อได้
โอ้นี่สุดยอดครับ ต้นหมากเด้อนี่
ถ้าส่งเคอรี่ก็เสียค่าส่งเอง
ครับ
ก็ขายต้น15 บาทที่เรา
ขายต้นละ15 บาทคือเก่า
แม่นจะเสีย
คิดค่าส่งออกเอง
ค่าส่งออกเอง
ครับโอ้นี่ เขามีพันธุ์บ่พอ
นี่พันเตี้ย
พันเตี้ย
แม่นหมากเตี้ย
หมากพันเตี้ยเนาะ
หมากสูงกับแกนอยู่ดอกบัวหลาย
มะพร้าวก็มี
แม่น
ครับอู้นี่เพาะ
พ่อไว้ปลูก
โดนบ่พอก็ยังไงซะนี่
พ่อไว้ไปปลูกเองละมันบ่หลาย
ไอ อันนี้ไหมไอหมากเลยไหมเพาะโดนบ่จะได้ปลูกโตซ้ำนี่
เป็นหยัง โอ้ดุนดิ
บ่โดนบ่
4-5 เดือนดิ
4-5 เดือน
4-5 เดือนดิ
โอ้เพาะไว้ก็รดน้ำไปซื้อ
บ่เพาะไว้ก็รดน้ำมันยังมันเกิดแต่ยังเอามาใส่ถุง
ถ่ายได้ขาย
ถ้าจะขายมัน
โอ้นี่ธรรมดานะครับ
จังหวะลงเบี้ยเขียบมันบ่เกิด เพิ่งของน้ำเฮ็ดรองรับไว้
เฮ็ดรองรับแขกไว้เนาะผู้ใดมาเยี่ยมมายามก็มาเนาะ
แม่ ต่อไปก็จะเอารถเขาจอดนี่ เขาจอดทัน
ครับ
ตัดกล้วยไปลืมดิ
<laughs>
มันหลาย
ครับ
ไว้ไข่
อันนี้เอาไปส่งเขาบ่พอนี่
บ่มขาย
บ่มขาย
แม่บางที
โอ้
คนเขาก็มาซื้อเป็นหน่วยสด หน่วยสดก็ถึงแน่ ปีละ10แล้วยังไป
ครับผมโอ้ก็ได้ราย ได้แล้วเนาะรายได้เขาเนาะ
แม่
โอ้นี่สุดยอด
แล้วก็มีกล้วยละเจ้านี่กล้วยบักฮุง
ครับผม
ก็เป็ดไก่ไข่ไก่น้ำแน่ไข่เป็ดแน่
นี่ครับ ครับ
มันนี่ขุดเองนี่คลองละพัน
ขุดเอง
แม่จ้างเขาขุดคลองละพัน
อ๋ออันนี้เลี้ยงยังครับพ่อ
เลี้ยงปลากันปลานิ่น
เลี้ยงปลานิ่น
แม่
นี่ครับอู้นี่
ปลานิ่นแล้วก็ปลูกม้วนนี่ปลูก ไอ้บักเผาหอม
ครับ
100 กว่าต้นนะนี่
ตัวมะพร้าวน้ำหอมอ่ะ
แม่
อู้ต่อไปก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะไอ้
มัน
คะน้าทองคำมาดิ
แม่
คะน้าทองคำปลูก
คล้ายๆว่า เป็นไชน่าส่วนผสมนะ
ครับเป็นเกษตรผสมผสานเนาะ
แม่น
ปลูกคือยางกล้วยก็มีเบิดเนาะอ้อยก็มีเนาะ
ปลูกทุกอย่างกล้วยอ้อยหมาก
อู้นี่เดี๋ยวก่อน
คา
นี่ครับ ข่าเหลือง
คาเรื่องผลอันนี้ กล้วยหอมเขียววีนึงเครือนึงประมาณ10 กว่าวี
ครับอู้อยู่ทางในอยู่นะครับ
มันอยู่ในผลเนาะ เครือใหญ่เด้
ครับ
มันเนี่ยเห็นบ่
อืม โอ้นี่ หอมเขียว
สองเครือ
โอ้ นี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ บักใหญ่
โอ้เครือมันใหญ่
โอ้ขาเหลืองนี่
ขาเหลืองมัน
ขาเหลืองโอ้แพงนี่พอนี่ จักปีแล้วครับปลูกนี่
ปลูกปีกายนี่แหละ
ปีกายกัน
แม่น
โอ้ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง
บ่ได้ใส่แล้วใส่ปุ๋ยหมากมันก็ไปกินนำกัน
บ่โอ้นี่
แม่น
กอบักใหญ่เลยครับนี่
แม่นอ้อยก็ปลูกไว้
อยู่คืออยู่นี่นี่ขายได้เบิด
ขายได้เบิด
ขายได้ทุกอย่าง
แม่น
ครับโอ้ดิกล้วยก็ออกมาก็ บ่หวาดบ่ไหว เพราะว่ากล้วยก็คนก็กินหลายนะพอเนาะ
แม่นคนโอ้ยมันบ่พอขายดิ โพดขายบ่พอ5 นาทีแล้วก็เบิด
ครับผม
ซ้ำเข่งสองเข่งนะ
อันนี้พ่อก็นอนอยู่นี่เลย
ลูกชายจะนอนอยู่นี่นอนเฝ้า
บ่
เป็ดเฝ้าไก่มัน
ครับผมครับผมวันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อมานพนะครับที่ให้เดินชมโคกหนองนาแล้วก็ให้ความรู้เรื่อง การปลูกทุเรียนนะพ่อเนาะ
แม่น
การขุดโคกหนองนาเอาไทยนี่พอ ผู้ใดอยากเฮ็ดโคกหนองนานี่ต้องคิดจังไดก่อนครับต้องเริ่มต้นจังไดครับ
ก็เริ่มต้นคิดว่าอยากเฮ็ดอยากปลูกเด้มันยังเฮ็ดได้ ต้องมีใจนำเด้ ถ้าบ่มีใจก็เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดค้างๆคาๆมันก็เฮ็ดบ่ได้มันบ่ใหญ่
ครับ
แม่นบ่ใหญ่
ก็คือเขาลงมือขุดแล้วเขาต้อง
ลงมือขุดแล้วเขาต้องเฮ็ดให้มันได้นะ
ครับผม
นี่ก็ถือว่าได้ 50% 60% แล้วล่ะ
ครับผม
ก็เรียนรู้ไปเรื่อย
รุ่นอีกเที่ยนึงว่าทุเรียนสิมีลูกบ่
ปีหน้ารุ่นอีกมันสิเป็นหน่วยบ่ม่วนนี่
ครับผมก็
เริ่มเป็นหน่วยได้กินหน่วยแล้วล่ะ
ครับผมก็วันนี้ก็ คุณพ่อมนพสุดยอดมากนะครับพาลุยตมด้วย <laughs> ขอบคุณมากๆพ่อครับขอบคุณครับ